วันนี้นะคะเราจะมาพูดเรื่อง มะเร็งปากมดลูกโรคร้ายคร่าชีวิตสตรีไทยค่ะ สาเหตุของโรคมะเร็งปากมดลูกนะคะ เกิดจากเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งค่ะ ที่ชื่อว่า HPV ภาษาไทยเรารู้จักกันในชื่อว่าไวรัสหูดค่ะ ส่วนใหญ่ติดต่อจากการสัมผัสทางเพศสัมพันธ์ที่มีรอยถลอกของผิวหรือเยื่อบุค่ะทำให้เชื้อไวรัสเข้าไปที่ปากมดลูก ปากมดลูกจึงมีอาการเปลี่ยนแปลงของเนื้อเยื่อหรือเซลล์ จากปากมดลูกปกติกลายเป็นระยะก่อนเป็นมะเร็งปากมดลูก ไวรัส HPV นะคะ มีทั้งหมด 100 ชนิด แต่ที่ทำให้ติดเชื้อทางอวัยวะสืบพันธุ์มีประมาณ 30-40 ชนิดเท่านั้นค่ะ สำหรับความเสี่ยงในการติดเชื้อ HPV นะคะดำเนินไปได้ง่ายมากค่ะ เพราะว่าเชื้อชนิดนี้นะคะ เป็นเชื้อที่ทนทานต่อความร้อน และความแห้งได้ดีค่ะ สามารถเกาะติดตามผิวหนัง อวัยวะเพศ เสื้อผ้า หรือแม้แต่กระจายอยู่รอบตัวในรูปของละอองฝุ่น ซึ่งผู้หญิงทุกคนที่เคยมีเพศสัมพันธ์ย่อมเสี่ยงต่อการติดเชื้อ HPV อย่างไรก็ตาม การติดเชื้อมักหายได้เองด้วยภูมิต้านทานของร่างกายเพียง 10% เท่านั้นค่ะ
ระยะของมะเร็งปากมดลูกนะครับ มะเร็งปากมดลูกแบ่งออกเป็น 5 ระยะดังนี้ ระยะที่ 0 เป็นระยะที่เซลล์มะเร็งยังไม่กระจายตัวนะครับ มีวิธีรักษาคือการผ่าตัดเล็ก ซึ่งใช้เวลาประมาณ 15 นาที ระยะนี้นะครับได้ผลการรักษาถึงเกือบ 100% เลยครับ ระยะที่ 1 เป็นระยะที่เซลล์มะเร็งอยู่ที่ปากมดลูกแล้ว การรักษาคือการผ่าตัดใหญ่ เป็นการผ่าตัดมดลูกเลาะต่อมน้ำเหลืองในเชิงกราน ผลการรักษาได้ผลดีถึง 80% ครับ ระยะที่ 2 เซลล์มะเร็งกระจายออกจากปากมดลูกโดยยังไม่ได้ลุกลามไปไกลมากนะครับ แต่ก็ไม่สามารถผ่าตัดได้แล้ว การรักษาเนี่ยก็คือต้องทำการรักษาด้วยการฉายรังสี และการให้เคมีบำบัดหรือเรียกสั้นๆว่าคีโมครับ ระยะที่ 3 ระยะที่เซลล์มะเร็งกระจายชิดเชิงกราน การรักษาในระยะที่ 3 คือการใช้รังสีรักษา และการใช้เคมีบำบัดเช่นเดียวกับระยะที่ 2 แต่การรักษาระยะนี้จะได้ผลประมาณ 20-30% เท่านั้นครับ ระยะที่ 4 เป็นระยะที่เซลล์มะเร็งกระจายทั่วร่างกายแล้ว การรักษามะเร็งปากมดลูกในระยะที่ 4 ยังคงเป็นการรักษาโดยการให้คีโม และรักษาตามอาการเท่านั้น โดยหวังผลได้ประมาณ 5-10% ครับและมีโอกาสรอดน้อย แต่ก็ไม่แน่มีผู้ป่วยมะเร็งปากมดลูกบางรายสามารถอยู่ต่อได้นานถึง 1-2 ปีจึงเสียชีวิตนะครับ ผลข้างเคียงนะครับจากการรักษามะเร็งปากมดลูกคือ 1. การผ่าตัด หลังจากการผ่าตัดอาจเกิดอาการตกเลือดและการติดเชื้ออันตรายต่ออวัยวะใกล้เคียงได้ 2. การฉายแสงในระยะเวลา 1-2 เดือนนะครับ จะมีผลข้างเคียงคือผิวปัสสาวะมีเลือดปนและอ่อนเพลียนะครับ 3. ยาเคมีบำบัดจะมีผลข้างเคียงคือมีอาการอ่อนเพลีย คลื่นไส้ อาเจียน ผมร่วง มือเท้าชา อาการเหล่านี้จะขึ้นอยู่กับตัวยาแต่ละชนิดที่แพทย์เลือกใช้นะครับ
ปัจจัยเสี่ยงทางฝ่ายหญิงนะคะ มี 1. การมีคู่นอนหลายคน 2. การมีเพศสัมพันธ์เมื่ออายุน้อยกว่า 17 ปี 3. การตั้งครรภ์และการคลอดลูกจำนวนครั้งของการคลอดลูกมากกว่า 4 ครั้ง 4. มีประวัติการเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ 5. การรับประทานยาคุมกำเนิดเป็นเวลานานๆ 6. ไม่เคยได้รับการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกมาก่อน เสี่ยงทางฝ่ายชายได้แก่ 1. มีสตรีที่มีสามีเป็นมะเร็งองคชาต 2. ผู้ชายที่มีประสบการณ์ทางเพศตั้งแต่อายุน้อย 3. สตรีที่แต่งงานกับชายที่เคยมีภรรยาเป็นมะเร็งปากมดลูก 4. ผู้ชายที่เคยเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ 5. ผู้ชายที่มีคู่นอนหลายคน ปัจจัยเสี่ยงทางอื่นๆนะคะ มี 1. การสูบบุหรี่ 2. ภาวะภูมิคุ้มกันต่ำ เช่น โรคเอดส์ และการได้รับยากดภูมิคุ้มกัน 3. สตรีที่มีฐานะทางเศรษฐกิจและสังคมต่ำ
การตรวจหาโรคมะเร็งปากมดลูกนะครับ เราใช้วิธีแบบแพปสเมียร์คือวิธีการตรวจหาความผิดปกติหรือโรคมะเร็งปากมดลูกที่ค่อนข้างง่ายนะครับ ใช้เวลาเพียง 2-3 นาทีเท่านั้น เป็นการตรวจที่ทำควบคู่ไปกับการตรวจภายในของผู้หญิงนะครับ วิธีการตรวจแบบแพปสเมียร์เนี่ยนะครับ จะช่วยลดความเสี่ยงจากการเป็นมะเร็งปากมดลูกได้ถึง 70% เลยครับ ป้องกันมะเร็งปากมดลูกนะครับ มีวิธีดังนี้ครับ 1 คือทำการตรวจหามะเร็งปากมดลูกปีละครั้งครับ หรือเมื่อมีอาการผิดปกติ เช่นตกขาวหรือมีเลือดออกผิดปกติ 2. ผู้หญิงที่มีอายุ 30 ปีขึ้นไปควรได้รับการตรวจภายในเพื่อค้นหามะเร็งปากมดลูกนะครับ 3. ผู้หญิงที่ได้รับการคุมกำเนิดด้วยฮอร์โมน เช่น ยาเม็ดคุมกำเนิด หรือผู้หญิงที่อยู่ในสภาวะเสี่ยง ควรได้รับการตรวจมะเร็งปากมดลูกทุก 6 เดือนนะครับ 4. ไม่ควรสูบบุหรี่ครับ หรืออยู่ใกล้ชิดกับผู้ที่สูบบุหรี่นะครับ 5. ละเว้นการมีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่อายุยังน้อย หรือเปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆนะครับ 6 คือฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูก HPV วัคซีนเพื่อป้องกันมะเร็งปากมดลูก ซึ่งจะมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ หากยังไม่เคยได้รับเชื้อนี้มาก่อน สามารถป้องกันได้ตั้งแต่อายุ 9 ปีขึ้นไปเลยครับ
การตกเลือดทางช่องคลอด เป็นอาการที่พบได้มากที่สุดประมาณร้อยละ 80 ถึง 90 ของผู้ป่วยที่มีอาการลักษณะเลือดที่ออกอาจจะเป็นเลือดออกกระปิดกระปอยระหว่างรอบเดือน เลือดออกหลังมีเพศสัมพันธ์ มีน้ำออกปนเลือด ตกขาวปนเลือด เลือดออกหลังวัยหมดประจำเดือน 2. อาการในระยะหลังเมื่อมะเร็งลุกลามมากขึ้น ได้แก่ ขาบวม ปวดหลังรุนแรง ปวดก้นกบและต้นขา ปัสสาวะเป็นเลือด ถ่ายอุจจาระเป็นเลือด โรคมะเร็งปากมดลูก เด็กและหญิงสาวที่อายุต่ำกว่า 26 ปีนะคะ ซึ่งไม่เคยมีเพศสัมพันธ์มาก่อน สามารถรับการฉีดวัคซีนชนิดนี้ได้เลย โดยไม่จำเป็นที่จะต้องตรวจหาเชื้อ HPV นะคะ ส่วนหญิงสาวที่เคยผ่านการมีเพศสัมพันธ์มาแล้วนะคะ ควรตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกหรือแพปสเมียร์เสียก่อนนะคะ วัยที่ควรเริ่มฉีดวัคซีนชนิดนี้คือ 9 ปีขึ้นไปนะคะ และการใช้วัคซีนในผู้หญิงวัย 9-26 ปีจะป้องกันได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สูงสุดค่ะ
และการนำเสนอเรื่องมะเร็งปากมดลูกก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ พวกเราตัวแทนจากโรงเรียนสตรีสมุทรปราการชั้นม.3/4 นะครับ วิชา IS3 นะครับ ก็เจอกันโอกาสหน้าครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย